ประจักษ์ชัยไหทองคำประกาศแต่งฟ้าแลบหลังโสด1 ปี ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับประจักษ์ชัยไหทองคำหรือประจักษ์ชัยนวรัตน์ นายห้างแห่งค่ายไหทองคำ การเป็นก๊อปปี้โชว์เคยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นก่อนจะเดินสายเพลงลูกทุ่งและได้เป็นนายห้างชื่อดังแห่งค่ายไหทองคำผู้ปลุกปั้นลำไยไหทองคำ และทราบดีว่าชื่อเสียงของประจักษ์ชัยนั้นเริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเมื่อเธอได้ปล่อยเพลงผู้สาวขาเลาะ โดยอาร์มชุติมาเป็นผู้แต่งและสาวลำไยเป็นผู้ถ่ายทอดจนโด่งดังเป็นพลุแตกซึ่งภายหลังจากเพลงดังกล่าวเกิดดังเปรี้ยงขึ้นมาจึงทำให้เกิดมีดราม่าหายแตกเกิดขึ้นและเป็นข่าวใหญ่ครึกโครมณช่วงเวลานั้นและก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อล่าสุดนายห้างประจักษ์ชัยประกาศข่าวดีแต่งงานครั้งที่2โดยเขานั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าแถลงข่าวแต่งงานนายห้างไหแต่งครั้งที่2พร้อมกับไลฟ์สดกล่าวว่าตนเองนั้นเป็นโสดมา1 ปีแล้วและได้คุยกับภรรยาเรียบร้อยว่าจะแต่งงานใหม่จะช่วยกันเลี้ยงลูกเท่านั้น